ของท่าน ผมเคยทำหน้าที่เป็นผู้แทนให้ท่านแล้วหนึ่งสมัย ปี 2550 ถึงปี 2553 ผมอยากจะบอกท่านว่าวันที่ท่านเลือกผมเข้าไปเป็นผู้แทนหนึ่งสมัยเนี่ย คะแนนหนึ่งคะแนนของท่านที่เลือกผมเข้าไป ไม่สูญเปล่าครับ เพราะผมทำงาน ผมมีผลงาน ผมกล้าพูดว่าผมมีผลงานทุกตำบลครับ จริงๆแล้วในฐานะสสณปัจจุบันนี้บอกตรงๆครับทำงานค่อนข้างยาก เพราะกฎหมายมันบีบบังคับว่าผมเนี่ยห้ามยุ่งเกี่ยวกับงบประมาณ เอาเป็นว่า ไอ้ในการประสานงานเพื่อให้ได้งบประมาณมาลงให้ท่านตรงนี้ แหมมันก็ประสานยากอยู่พอสมควร แต่วันที่ท่านเลือกผมเข้าไปเป็นผู้แทนหนึ่งสมัยผมกล้าพูดว่า ผมมีผลงานทุกตำบล บอกทุกท่านว่าวันนี้ใจเย็นๆอย่าเพิ่งตกใจ จริงๆแล้วมะเร็งเนี่ยมันอยู่กับเรามาเป็น100-200 ปีแล้วล่ะผมว่าแต่เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ มะเร็ง ฉะนั้นโรงพยาบาลประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดไม่มีปัญญาซื้อ เอาเป็นว่าเลือกพีรเดชเลือกภูมิใจไทย ต่อไปจะมีเครื่องฉายรังสีรักษามะเร็งฟรีครับ ทุกจังหวัด และไม่พอครับวันนี้พี่ๆน้องๆหลายๆคนเป็นโรคไต เป็นโรคไตเนี่ยครับมันต้อง ฟอกไต สัปดาห์ละ3 รอบ บางทีเดินทางไกลมันเหนื่อย บางทีเดินทางไกลมันสิ้นเปลืองน้ำมัน เอาเป็นว่าต่อไปจะมี ศูนย์ฟอกไตฟรีครับ ทุกอำเภอ เงียบยิบ <laughs> อย่างนี้ หาย เสียหายมีประกัน แปลว่า ต่อไปพืชหลักทุกชนิดของเมืองไทย ก่อนท่านจะปลูกรัฐบาลภูมิใจไทยจะประกาศราคาให้ท่านรู้เลย ถ้าปีนี้ท่านปลูกข้าว ภูมิใจไทยให้ไปเลยครับข้าวขาว 12,000ข้าวหอมมะลิ 18,000ถ้าท่านทำมันภูมิใจไทยประกาศไปเลยครับ ถ้าใครทำมันปีนี้มันสำปะหลัง4 บาท ปาล์มทลาย5 บาทน้ำยางสด62ยางแผ่น65ไปกู้เงินธกส.มาลงทุน ซื้อปุ๋ยซื้อยาบางส่วนซื้อพันธุ์ข้าว แล้วสุดท้ายปลูกไป เก็บเกี่ยวได้ผลผลิตเมื่อไหร่ เราขายได้เท่าไหร่ เพื่อ ค่อยยังชั่วค่อยมีตอบสนองหน่อย พูดมาเกือบชั่วโมง อ๋อเพิ่งตื่นใช่ไหมเนี่ย แต่แสดงว่าจะเพิ่งได้ยินตอนโซลาร์เซลล์นี่เลยมั้งเนี่ยอย่างนี้ครับโซลาร์เซลล์เนี่ยติดไปทำไม ติดเพื่อ รับแสงแดด พอแสงแดดมันส่องหลังคาเราเรามีโซลาร์เซลล์ไอ้โซลาร์เซลล์เนี่ยครับมันจะเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วแปลว่า เราก็ผลิตไฟฟ้าขายหลวง ท่านใช้ไฟหลวงเท่าไหร่แล้วเราผลิตได้เท่าไหร่หักลบกลบหนี้กัน แต่เพื่อไม่ให้ท่านคิดยุ่งยากเอาเป็นว่า ใครติดหลังคาโซลาร์เซลล์กับภูมิใจไทย ได้สิทธิ์ลดค่าไฟฟ้าไปเลยครับเดือนละ450 บาท แปลว่าเมื่อก่อนถ้าใคร มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แบบนี้ครับ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสองคันเนี้ย ท่านเลือกว่าจะซื้อแบบไหน เป็นมอไซค์มาตรฐานไม่ใช่มอไซค์กระจอกไม่ใช่มอไซค์กระป๋อง เอาเป็นว่า มอไซค์แบบนี้ครับราคาคันละ 40,000 แต่ใครติดโซลาร์เซลล์กับภูมิใจไทยท่านมีสิทธิ์ซื้อมอไซค์แบบนี้ได้ในราคาคันละ ผ่อนเดือนละ160 เดือนแปลว่าเราซื้อมอไซค์แบบนี้ได้ในราคา 6,000 บาท ต่อไปรับลูกส่งหลานรับหลานส่งลูกซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อผักกินน้ำประปา ต้องแวะเซเว่นแวะโลตัสซื้อน้ำแพ็คมากิน จะได้กรมธรรม์ประกันชีวิตฟรี แล้ว มันดียังไงครับ กรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ย สมมุติกรณีฉุกเฉิน มันมีเหตุสุดวิสัย ให้ท่านเสียชีวิต เพื่อไม่เป็นภาระกับลูกหลานครับ เอาเป็นว่า เนี่ยพูดมาครึ่งชั่วโมงค่อนชั่วโมงฟังแล้วนโยบายภูมิใจไทยดีไหมครับ ดีแล้วจะเลือกภูมิใจไทยไหมครับ ไม่ได้ครับ ท่านอย่าห่วงพรรคผม ท่านต้องห่วงผมก่อน เพราะ